โคตรใหญ่โดนดิไปแล้ว อะไรไม่รู้ <laughs> บรรลัยเลย หมดไหมสาย วันนี้เข้ามายิงหมายแก้มลิงครับแก้มลิง เขตสวนแตงอูทอง เขาเรียกว่าแก้มลิงดอนแจง มันก็อันเดียวกันกับที่ยิงปลาน็อกคราวที่แล้วครับ อันนั้นแก้มลิงอูทองซึ่งมันเชื่อมต่อกัน เป็นหมายกว้างใหญ่ครับอันนี้เป็นหมายปลาล่องปลานิลล่อง เขายิงปลานิลล่องกันวันก่อนว่าเขาล่องดีวันนี้ก็เลยตามกันมาดูนะครับเบนซ์บาบินชวนมา ก็ เอารถยนต์เอาบันไดกันมานะครับ ขึ้นต้นไม้ไม่เก่งครับผมขึ้นต้นไม้ไม่ค่อยไหวก็เอาบันไดมาตั้ง เดี๋ยวมาตามลุ้นด้วยกันครับ ปลานิลล่องครับปลานิลล่อง ปลาอะไรเอ่ย ยิงโคตรไก่ นิน โดนเลย โดนเลยตัวนี้ โดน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  โทรศัพท์มาพอดีรับไม่ได้ ปลามาเป็นแพ เอา ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าอยู่เนี่ย ล่องดีเหมือนกันแหละ ฮะ เฮ้ยนี่ก็ล่องนี่ เหรอ เหรอ เออ เหรอสะพาน สะพานเหรอ เออเออเออ เออแต่นี่ก็ล่องดีแต่ตัวรุ่นรุ่น เออเออ เออเออเออ เออเฮ้ยแต่มันก็ล่องดีนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย อยู่ไหนเลยวะ ตาย น้ำงั้นเลย เฮ้ย นู่นเลยเหรอ
ได้ป่ะ
<laughs> พันอยู่ไหนไม่รู้นู่นอะไร มันพันตะลึกเลย โอ้ย หมดสิทธิ์
ปลาอะไร
ปนินนั่นแหละ
ลอยตัว วิ่งดีเนาะ
พันไหนไม่รู้เลยโอ้โหตาย หมด
ที่ท่านงมให้ไหมเรา
ฮะ
ฉันเปียกแล้วอ่ะ
เปียกแล้วเหรอ
เออ
เอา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 งมหน่อยมันมันยังอยู่ในสายนี่แหละ เนี่ยนะเห็นปะ
ไม่หรอก
เนี่ย ผมดึงตรงนี้แต่สายมันขย่มอยู่นู่น
เหรอจะต้องไปลงทาง
ไม่ลึกเนี่ยลงไปตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย
ให้งมห้อยฉันห้าห้อย
อ๋อหาหอยอยู่
อืม
โอ้งั้นเอาไปนินไปทอดเลยเนี่ย ตัวกำลังทอดอยู่ เนี่ยเห็นปะ
โอ้ยเอาไปไม่ได้กว่าจะกลับมันเน่า ได้ปลาอะไรมั้งเนี่ย
น่าจะเป็นปลานิลนั่นแหละ
ปลาที่ยิงมาเนี่ย
ปลานิล เพิ่งได้สองตัว ยิงมันไม่ค่อยโดน นี่แหละขยมยงหน้านะแหละ มันเข้าไปพันอะไรขนาดนั้น
มันไม่รู้ว่ากี่รอบ
โอ้โหหลายกาจจริงๆห้านี่ มันวิ่งย้อนเข้ามาไงแล้วก็สาวไม่ทัน ยิงข้างนอกนู้น นะโยนทางนี้เลย
ได้อะไรบ้าง
โอ้โหมันพันกี่รอบมันแล้ว
เออ
นี่นี่เลยสายผมละ
เลิก
โอ้โห
แล้วมันอะไรนี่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 ลูกดอกนี่อยู่นี่
ลูกดอกลูกดอก
ผลทะลุตัวปลาเลย
อือสาหัสจริงๆไอ้นี่
เออ อันนี้ลูกดอก
โอ้ยังมีเกล็ดอยู่เลย
เออ <laughs> ต้องเอาออกทางนี้แล้วดึงไส้เอาไหม
แกะตูดเลย
อืม โอ้โหพันไม่รู้กี่รอบเลย
พันอย่างกับไอโด
ถ้าอยู่ลึกๆทำไง
ขาด
อืม
ดึงขาดโลด
อืม
ขอบคุณครับเนี่ยเอาไปเนี่ยเอาไปทอด
ไม่เอาไม่เอา ว่าจะกลับมันก็เน่าที่ไม่มีอะไรแช่
เอาหอยมันไม่ตายใช่ไหม
ห้อยมันมีน้ำ
เออ
ใส่กระมังไว้ ห้อยก็ห้ามไม่อยากจะเจอ
ขอบคุณครับ อ้วนดีซะด้วยนี่
อืม
เร็วฝนอารมณ์มันเพิ่งหยุด แล้วจะเอาปลาขึ้นยังไงวะเนี่ย อึบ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  โอ้โหโอ้โห ห้ามจอด ห้ามจอดห้ามจอดโอ้โหมายาลาบ เรียบร้อย ไม่มา มาเว้ย ฮึบอ้าว มาตะดอก เฮ้ยปลาอยู่นี่นี่หว่า ปลายนบกแล้ว อืม โหไปอะไรขนาดนั้น ไปไม่คิดชีวิต ไปไม่เอาสายไปด้วยเนี่ย เออไม่ยอมเอาสายไป เดี๋ยวลงไปเอาตัวนี้ก่อน นี่ไงปลา นี่ไงปลา ตัวดีด้วย โอ้โหครึ่งโล โอ้โหครึ่งโล นี่เบน เห็น ฮะ เลอ เมื่อกี้เห็นตัวนิดเดียวนะ อืม โคตรใหญ่ โดนดิไปแล้ว อะไรไม่รู้ ข่าวโบ๊ะเลยอ่ะ ฮะ หรือจะเป็นปลานิล ไม่นิลก็ตะเพียนใหญ่อ่ะ เฮ้ย ตัวนี้ต้องมีสองโลอ่ะ ตัวนี้ต้องมีการลงน้ำ เรือไม่ได้มาฮะ ถ้าดึงไม่มาต้องลงน้ำแน่นอน สิบแปดสิบ ดื้อไหวเลยดูผักดิ
เฮ้ยท้าดีเป็นไง ยอมสละลูกดอกแค่
อ่ะ ดึงให้หน่อยเดี๋ยวจะลงไปเอาปลา
มามา
โอ้ใหญ่ตัวเนี้ย
อีกแล้ว
ใหญ่จำนับ ใหญ่จริง
ไอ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 ตัวที่ใหญ่เนี่ยพอจะหลุดนะ
อ้าว พูดอย่างนี้จะตีเลย
<laughs>
ก็สถานที่มันไม่น่ายิงเลยนะดูดิ
โอ้โหนะเอ้ย
เดี๋ยวเอามีดไปก่อน
แมนต้อยนี่มันต้องวิ่งส่วนขึ้นมาเลยนะ
เออลงไปแล้วรอบนึง
เราเป็นคนไม่ชาติเราต้อยไปเลยแก๊สต้องไปคาดไปเลย ขาใหญ่ ตรงนู้นขึ้นดีนะพี่แต่มันไกลอ่ะ ใหญ่แต่ไกลมากเลยอะ
โหลึกว่ะ เดี๋ยวนะย่อนสายผมเลย
ผมซื้อต้อง
ย่อนได้
หาต้อง
ย่อนยัง
ยอดเลยโอ้โหนี่ย่อยยิบห้อยเลยนี่
เอายิงดิ
ยิงอะไรแล้วอ๋อป้อยทำบุญไปเที่ยว
เอาย่อนมาอีกหน่อยดิ ไม่ถึงเลยวะ
เฮ้ยนันนุ้ยเดี๋ยวผมค่อยยิงทีได้ไหม
ยิงไปเลยยิงไปเลย
ง่ายมากเลยอะมันเลยอำนาจ
เยอะอำนาจใช่ อึ๊บได้สายแล้ว
มาแล้วมาเฮ้ย
อุ้ยขาด
ฮะ ไม่คาดไม่คาดตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บสูตร
ฮะ เดี๋ยวแกพาก่อน
แกพ้าเลยเหรอ
อืม
ใช่ขนาดนั้นเลย
ขาดไปแล้ว
ปลาอะไรตัวเนี้ย
ไม่รู้เลยมันใหญ่อะ
เนื้อ โอ้ยใช่ ผมจับใต้อยู่นะ
ขาดไปแล้ว
ฮะ
ป๋าขาดไปแล้ว
คาบเหนือไปแล้ว
เออ
อะไรวะ
ก็ดึงเมื่อกี้แหละ
เมื่อเช้ามืดห้องคนผู้เมียเขาบอกมีปลาขาวลอยแต่เช้ามืดนะแต่จริงป้าผมไม่รู้ รุดไปแล้ว เอ้ยบอกแล้วเราเป็นคนไม่ชาใครดีใจจริงด้วยไปแล้ว
ตรงนี้หมายปรับเปลี่ยน
มัน ไม่น้อยครับ
อืม โดนสิ ชั่ว เข้าแก้มเลย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห ไอโด บันไลเลย หมดไหมสาย หลังเขียวปี เดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วง เอาปืนล่วง เห็นตัวไหมพ่อ นะมาที่พักแล้ว เห็นที่ เห็นไหม เห็นตัวไหม ขึ้นบันไดใครเห็นปะ ถ้าเห็นยิงเลย ขึ้นบันไดดีกว่าเพราะ ขึ้นบันไดเห็นแน่หยุดแล้ว กำลังไหลลงยิงส่งเดชไปงั้นน่ะ น่าจะโดนห่างด้วยซ้ำไป เห็นไหม เห็นดำๆบ้างไหม
ไม่เห็นเลย
อยู่ลึกนี่วะ
ไม่ลึก
ฮะ หรือบัง
มันบังใบ
ใบมันเยอะจัง ไม่เห็นตัวเลยอะ
ใหญ่ไหม
ฮะสามโลนะแล้ว
เฮ้ยมันแป๊ะว่าผู้เปียกแค่นี้
อ๋อไป
ลึกปะวะ
หรือก็ดิ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
มันกุบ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 อะ แต่ไม่เห็นตัวซ้ำไม่ได้ เออถ้าแหวกแค่นั้นมาไหม
มานี่ มาขึ้นมา มาขึ้นมา
เฮ้ยถ้าลงไปพอเห็นตัวก็จิ้มเลย
มาขึ้นมา
มันต้องไปลงเยอะ
เอาพอเขาลงใช่ไหม
โดนหัวเลยเหรอ อะไรวะโอ้ใหญ่ดิวะ เข้าหัวเลยเฮ้ย มันลงแล้วก็ยิงตามไปว่า เฮ้ยจะโดนห่าง
ตัวนึงอ่ะ
อืม สี่โล เออ เขาจุดดีซะด้วย สามลบเก้า
แต่น่าจะสี่โล
ฮะ ก็ประมาณนี้แหละ
มันอ้วนเนาะ
อ่าแต่ หน้านี้มัน มันไม่อ้วนเหมือนหน้าหน้าน้ำรถหรอก น้ำรถมันจะอ้วนกว่านี้ แต่ก็ไม่ผอมนะห่างเหิงใหญ่
เอาถือไว้ถือไว้ทอดรูปหนึ่ง
อ้าว ปิดคิวยิงชะโด เมื่อกี้มันหันหัวลงก็ยิงตามเลยครับ ยิงตามห่างไป เล็งห่างเลยเดี๋ยวโดนหัว ปืนศูนย์ช่างออฟครับช่างออฟทับติริกสุริยาเชื้อสี ยางไว้สิบสามมิลสองคู่ นงไฮโด ตัดสิบหกนะครับ ตัดสิบหกสองคู่ไม่ตึงไม่หย่อน พอขึ้นง่ายๆหน่อย ดอกสี่มิล สี่สิบเซนช่างโอทับตีเหล็ก สาย พี อี แปดสิบปอนด์ ร้อนมากเลยตอนนี้ ได้อยู่พอได้สวัสดีครับ
มานานยังครับเนี่ย
<laughs> มาตั้งแต่สายๆแล้ว
ได้ตัวเปล่า
ได้ กับสามโลเก้าเมื่อกี้นะ พ่อเบนซ์ลงน้ำให้
อ๋อ
<laughs> นู้นอยู่ทางนู้น ให้เขาไปแล้ว
นึกว่านึกว่าไอ้นี่นึกว่าดึงขึ้นมา
ดึงไม่ขึ้นพ่อเบนซ์ลงให้ อะไร
อะไรไม่รู้
เอา
ดำดำ
ไอโด
ปลานิลน่ะ
สามเปล่า
ดำดำเนาะ ปลาอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยแปลกๆอ่ะข้าวๆอ่ะ
ปลาจีน
ตะเพียน
ตะเพียน
โอ้โหปลาจีนหรือปลาตะเพียนไม่รู้ ผมเห็นดำๆอยู่ใต้น้ำ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่หรอก ผมไม่รู้มันคืออะไรผมก็ยิงเลย
เฮ้ยปลาอะไรวะ ปลาจีน
โอ้โห
อืมก็ตี
รอยเงาดำดำ
สรุปผลงานได้ปลานิลสี่ตัวครับ บาจะโดหนึ่งแต่ว่าบาจะโดให้เบนซ์ไปแล้ว ก็ ยิงผิดซะหลายหลายตัว มันไกลมั่งลึกมั่ง ไม่ค่อยเจอจังๆครับเจอแต่ไกลๆ ระดับสิบยี่สิบเมตรยี่สิบกว่าทั้งนั้นเลยที่ยิงไม่ค่อยโดนนะ ก็ยังดีครับพอมีผลงาน ผลงานสาวสวนแตง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม